นี่คือทีมบ็อบสเลดของสหราชอาณาจักร ซึ่งกำลังจะทำการแข่งขันบ็อบสเลด เขากำลังเตรียมการอยู่ และเตรียมจะออกตัวแล้ว โอ้นั่นไง โอ้เต็มเต็มเลย ดูชัดๆที โอ้โห เต็มก้นเลยครับพี่น้องครับ ชัดมากเลยครับพี่น้องครับ นี่คือการแข่งขันอะไรวะอ๋อโอ้ย โอ้ เอาไว้แล้วก็ เอาไปเอา เต็มนี่คือการแข่งขันเทนนิสรับไม่ดีก็อาจจะชนตะข่ายข้ามเลย การเล่นปิงปองอาจทำให้ตกมากได้ การเล่นสควอชอาจทำให้เต็มเป้าของคุณ การเล่นวอลเลย์บอลทำให้เต็มหน้าคุณเพื่อน อาจจะทำให้ล้มระเนระนาดกันเลยทีเดียว การเล่นเทนนิสก็อาจทำให้ข้ามไปอยู่อีกฝั่งได้ การเล่นวอลเลย์บอลอาจจะทำให้คุณต้องพลาดง่ายๆ อาจจะตีพลาดสำหรับปิงปองและอาจจะ เต็มตูดเลยครับ <laughs> วอลเลย์บอลที่อาจจะทำให้คุณเต็มไข่อีกครับ โอ้ วาดอีกแล้วครับท่าพี่น้องครับ โอ้มาแล้วครับเอาครับโอ้ชนเลยครับสควอช ปิงปองที่โอ้ fail จนหลุดกรอบฝึกตีกันโอ้ยเต็มเต็มเลยครับ การฝึกที่ เต็มหน้า การฝึกบางอย่างที่ก็อาจจะต้องเสี่ยง <laughs> จน การฝึกที่เต็มหัว การฝึกที่อาจจะทำให้เต็มตัวคุณ การเล่นเทนนิสที่ อาจจะพลาด และ การเล่นเทนนิสที่อาจจะทำให้คุณชนตาข่ายครับ เธอกำลังตีลังกาอยู่และก็ เต็มครับ แล้วก็นี่คือการเล่นว่าโอ้ย แล้วก็นี่ก็เป็นการเล่น แล้วก็อุ้ยเต็มอีกแล้วครับนี่ครับเอาละครับตีลังกาแล้วก็ จบอย่างไม่สวยงามแล้วก็ครับ เล่นต่อแล้วก็จบอย่างไม่สวยครับโอ้ย เอ้า โอ้เป็นการเต้นเต้นดีแสดงที่เอาครับเอาครับเอา3 4 5ว่าเป็นต่อแล้วก็ เอาแล้วครับเล่นโหนแล้วก็เล่นแล้วก็อุ้ยหักเลยครับ โหนกู้ล้มเลย ครับก็ เอา อุ้ย อะไร โอ้โห ลองดี ลองดีดู ลองดีโอ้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  โอ้โห นี่คือการ ว่าโอ้ยเลย กำลังทำการอุ้ยเต็มเต็ม โอ้เลยเนอะอ้าว โอ้ยโอ้โหก็เป็นสล็อตเลยโอ้โหโอ้โหทะลุออกนอกประตูเลยครับ